นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิภพรบวรแวนวิเศษ อาดิเลกเตโชมโห ราลิก อาทิกาอัฏฐา อาตุลายาพาหุลาเตชาชยมังคลา สวัสดีไมตรีจงมีแก่พวก นาคคุดอมนุษย์กุมพัน ขันทัพพยาขาเทพา สุราสุรินอินพมยมมาราชาสุนัขตาสุมังคลา ผู้มีปัญญาฉลาดนักปราชญ์เมธาทั้งหลาย จงขวนขวายหำเพิ่งหา หิตานุหิตาประโยชน์ตนและประโยชน์แห่งทาน อย่าได้คิดประมาทอย่าให้ขาด ในการฟังธรรมล่ำมหาชาติ มันเป็นคำนักปราชญ์สั่งสอนมา เพิ่นได้สังขยาบอกไว้ว่าศาสนาพระ โคดมเฮานี้ ได้ห้าพันพรรษา ฝูงหมู่ชาวโลกาโลกใต้ ได้หูจักสืบกันมาตั้งแต่เขาว่าศาสนาพระ โคดมเจ้า จักดับสังขารสิ้นพุทธกาลเสียแล้วแล ด้วยแท้แต่ว่าบ่ฮู้เฒ่าบ่ฮู้เข้าพยาธิบ่ฮู้ตายบ่ฮู้เกิดบ่ฮู้กำเนิดเกิดในวัฏสงสาร ในเมื่อการภายรุ่นพุนชะแล อันที่แท้พระศาสดาของเฮา ท่านได้สร้างบารมีโพธิญาณ ได้สร้างบุญสมภารมาหลายหลาก แสนทุกข์ยากมาแต่นมนาน นับประมาณว่าได้สี่อสงไขย ฝ่ายไปแสนมหากาป นับแต่สาได้รับพยากรณ์แทบบาทของพระพุทธเจ้าที่ปังกร ปางเมื่อใดเป็นพระมุนีเป็นฤาษีสุเมธร ท่านได้ทอดตนนอนบนเหนือเปลือกตมเป็นเข้า ตราบต่อเท่าพระองค์เจ้าได้เป็นพระสิทธัตถราชกุมาร นานมาได้สิบหกขวบเขา พระองค์เจ้าจึงได้ครองราชย์จึงได้ขึ้นนั่งอาสน์แทนพระราชบิดา มีสนมโสภาเป็นบาทปริจาริกาอยู่หกหมื่น หน้าซอยซื่นฝูงหมู่นารี นางเทวีพิมพาผู้อยู่เฝ้าลูกพระเจ้าชื่อว่า ลาหุน เป็นด้วยบุญสมภารภูวนาถ พระได้ขึ้น ครองราชย์เป็นเจ้าพญาอยู่ต่อมาเห็นเหตุการณ์อันประหลาด ฝูงสนม น้อยนาฏ นอนหลับไหล พระจึงเกิดสลดพระทัยเบื่อหน่าย จึงได้บอกกำกายฝ่ายนายฉันนะ ผู้อมาตย์ให้เตรียมเอามาอาจวรกันทกะ นำเอาองค์พระพาน เวหากว้าง ข้ามด้านดาวฝูงหมู่เมืองคน มาพาลงสู่ห้องห้วยใหญ่อโนมานาที พระจึงบายเอาพระขันใช้สีดาบแก้ว อันสำเร็จมาแล้วด้วยบารมี ตัดเกศเกสีพระโมลีสักขึ้นเมื่ออากาศ ด้วยอำนาจคำอธิษฐาน ถ้าผู้ข้าจักได้เป็นพระสัพพัญญุตญาณ ได้เป็นศาสดาจารย์ผู้เลิศแล้ว ขอให้พระเกศแก้วอย่าได้ตกลงมา ให้ขอให้บินขึ้นเทิงเวหาอากาศ เมื่อนั่นพระอินทาธิราชเห็นแล้ว จึงได้นำพระอูบแก้วลงมาโจมไป ประดิษฐานไว้ในเมืองสวรรค์ชั้นตาวติงสา ปรากฏเป็นธาตุเกศแก้วจุฬามณี ต่อมาในกาลบัดนี้ เมื่อนั่นพระจึงทรงผนวดบวชได้หกพรรษา จึงเสด็จคมนาเข้าสู่ควงไม้มหาโพธิ์ อันมีบัลลังก์โชสูงสิบสี่ศอก พระก็อวยหน้าออกทางทิศบูรพา มารจึงมาอิจฉาขับไล่องค์พระบาท บอกลูกสาวน้อยนาฏทั้งสาม เป็นสาวงามสุดสวยสะอาด ผู้หนึ่งชื่อน้อยนาฏนางตัณหา ผู้หนึ่งชื่อนางราคางามผุดผ่อง ดูเนื้อคองใสสี ผู้หนึ่งชื่ออรดีแสนโสภีงามยิ่งย้อย สามอ่อนน้อยงามคองสดใส หางตาไว้งามยีแยมยีแยม สองฝ่ายแก้มดูแปลกผิวคำ มากระทำมารยาอันหาย มาก้าวกายต่อพุทธองค์ พระจึงปงธรรมสังเวช นาทุเลศสามสาวสีกา สูนี่มากระทำมารยา ทำสายตาเหลียวหาปินไป สักคิ้วใส่บ่มีความละอาย สังว่ามาเปลือยกายสยายผมต่อหน้า สูนึก ว่ากูจักยินดีแท้นอ แต่นั่นมันก็มีความละอาย กลับกลายเป็นผู้เฒ่าเฮ็ดนมย่านอยู่ตัวยซวยตัวยซวย มันจึงอวยหน้าต่อคืนสู่สถาน คืนไปบอก พญามารให้นำเอาทางสาร ว่าไปเหยียบตีนหลัง ยั่งอยู่ฟ้า ตีนหน้าเหยียบแท่นแก้วสัพพัญญู มารก็ยิ่งธนูหยายยังซอง เกิดเป็นดอก ก้านกองบัวบาน ฝูงหมู่พญามารมีหลายหลาก เขาก็หากเป็นศัตรูว่าจักฆ่าสัพพัญญูบ่ซา พร้อมกันจับดาบ ก้าพระขันชัย ผายผันไปบ่ยั้งตั้งหน้าต่อโดยพลัน แต่นั่นพระจอมท่านสิทธิเดช นิรมิตเพศเรื่องฤทธี คิดถึงบารมีเฮืองหอดตั้งใจต่อบารมี เรื่องฤทธีอนันต์เนกเครื่องหุง เมฆเมโค พระอินทาสโกธิราช สภาพพร้อมฝูงหมู่เทวา มวลมาลาเลยสถาน โค้มคานแล่นพื้นหนี ยังแต่นางธรณีสีสะอาด นางบ่ได้ประมาทมาซอย สัพพัญญู เห็นพวกมารศัตรูมาบังเบียด นางก็เลยคิดเครียดในมโน คิดเห็นบารมีโพธิราช สร้างขึ้นมาแต่หลายชาติหนหลัง นางอธิษฐานถ้วยมือจับเกา ลากแต่เงาถึงปลาย เป็นอุทกังหลายไหลลัง ไหลลังขึ้นเป็นน้ำ ฟาดฟอง ท่วมหัวม่านไหลนองเดียรดาษ พระบาทเจ้าจึงได้นั่งแท่นแก้ว อันมีแทนเกิดแล้วในข่วงมหาโพธิ์ จึงได้ปรากฏโตขึ้นมาเป็นพระสัทธาฝูงหมู่ นรเทพา เทวดาเข้ามากราบไหว้ ได้เป็นพระบาทไทยสอนสั่งสัตสา เกิดเป็นศาสดาต่อมาเห็นแล้ว พระจึงเสด็จเข้าเมืองแก้ว อมตะมหานิรพาน ดับสังขารนิรพานอยู่เหนือสุวรรณมัญจาอาสน์ ในระหว่างสารชาติไม้หั่งสองต้นนั่นแท้ดีหลี อันปรากฏมีอยู่ในเมืองแก้ว กล่าวแล้วคือกุสินารา พระจึงตรัสคาถาต่ออนุชาอานนท์ว่า อานนท์เอ่ย ในเมื่อศาสนาของเฮาล่วงไปได้สองพันพรรษา ฝูงหมู่อรหันตาขีณาสวะจักบ่มีปรากฏอีกแล ในเมื่อศาสนาของเฮาล่วงไปได้สองพันวัสสา หาบุคคลจดจำพระไตรปิฎกบ่มีแล ในเมื่อศาสนาล่วงได้สามพันวัสสา พระภิกษุสงฆ์จักบ่สามัคคีกันแล ในเมื่อศาสนาล่วงไปได้สี่พันพรรษา ภิกษุสงฆ์จักถือจีวรบ่ครบสามผืนแล ในเมื่อศาสนาล่วงไปได้ห้าพันพรรษา หากว่ามีบุคคลผู้ใดใครผู้หนึ่ง ได้ผ้าเหลืองน้อยๆห้อยบ่าไปมา ก็จักสมมุติ สมว่าเป็นพระภิกษุสงฆ์ ในยามนั้นดีหลีแลด้วยแท้ ถ้าจักนับคำนวณเดือนทั้งหมด มีอยู่หกหมื่นเดือนบ่เคลื่อนคลาด วันศีลนั้นก็สามารถนับได้ทั้งศีลน้อยศีลใหญ่ สองแสนสี่หมื่นบ่มีผิด ถ้าจักคิดเป็นวันอุโบสถ ก็กำหนดว่าแสนสองหมื่นอุโบสถ กฎเป็นการ